เขามีข้อมูลเกี่ยวกับแรงงานมาให้นะครับ ก็มีแรงงานทางตรง ที่เป็นจริงนะครับกับมาตรฐานนะครับคำสั่งก็คือให้คำนวณผลต่างค่าแรงแล้วก็บันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าแรงงานนะครับ เราก็รู้ว่าการที่เราจะวิเคราะห์ค่าแรงงานนั้นก็คือเป็นการวิเคราะห์ราคาและปริมาณนะครับ อยู่ด้วยกันสองลักษณะ ในส่วนของราคาเราเรียกว่าผลต่าง อัตราค่าแรง ส่วนปริมาณนั้นเราเรียกว่า ผลต่าง ประสิทธิภาพ เรามาเริ่มกันที่ผลต่างอัตราค่าแรงกันก่อนนะครับ ผลต่างอัตราค่าแรงก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างอัตราค่าแรงจริงกับอัตราค่าแรงมาตรฐาน ในโจทย์เขาบอกมาว่า อัตราค่าแรงจริงนั้นก็คือชั่วโมงละ หกจุด แปดศูนย์ บาท หกจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ต้องลบกับอัตราค่าแรงมาตรฐาน ตามมาตรฐานบอกว่า ชั่วโมงละ เจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ต้องคูณด้วย ปริมาณใช้ชั่วโมงจริงนะครับ ชั่วโมงจริงที่ใช้ในการผลิตก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ เราก็นำ สองหมื่นหนึ่งพัน ชั่วโมงนั้นเข้าไปคูณ เราเห็นว่าจริงน้อยกว่า ดังนั้นตอบว่าน่าพอใจนะครับ แล้วเราก็เอาผลต่างมาคูณด้วย สองหมื่นหนึ่งพัน จะได้เท่ากับ สี่พันสองร้อย บาท ต่อไปในส่วนของผลต่างประสิทธิภาพ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างชั่วโมงแรงงานทางตรงจริงกับชั่วโมงแรงงานตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้นะครับ ชั่วโมงแรงงานทางตรงจริงเราก็ทราบแล้วก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน ลบกับชั่วโมงแรงงานตามมาตรฐาน ในโจทย์ข้อนี้เนี่ย ผลิตได้มีสินค้าสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีงานระหว่างผลิต ดังนั้นเราก็ไม่ต้องคำนวณหน่วยเทียบนะครับ เราปรับสินค้าสำเร็จรูปนั้นให้เป็น จำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ การปรับก็คือไปดูว่าสินค้าสำเร็จรูปนั้นผลิตได้กี่หน่วยนะครับ เขาบอกว่าผลิตได้ เก้าพัน หน่วย เก้าพัน หน่วยนั้น หนึ่งหน่วยใช้กี่ชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ ต้องไปดูที่ข้อมูลที่เป็นมาตรฐาน ข้อมูลที่เป็นมาตรฐานบอกว่าบริษัทมีมาตรฐานต่อหน่วยสินค้าสำเร็จรูปโดยใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรง สองจุดห้า ชั่วโมง ดังนั้นเมื่อเราผลิตได้ เก้าพัน ก็เอา เก้าพัน คูณ สองจุดห้า นะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนชั่วโมงตามมาตรฐาน ก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเอง เราก็ได้แล้วนะครับ ชั่วโมงจริงกับชั่วโมงมาตรฐาน ต่อไปเราก็ คูณด้วยอัตราค่าแรงงานตามมาตรฐานนะครับ อัตราค่าแรงงานตามมาตรฐานก็คือเจ็ดบาท แล้วเราก็มาดูกันนะครับ จริงน้อยกว่ามาตรฐาน ดังนั้นตอบว่าน่าพอใจ ด้วยผลลัพธ์ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท น่าพอใจ ทั้งราคาทั้งปริมาณเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ การลงบันทึกบัญชี การลงบันทึกบัญชีสำหรับค่าแรงก็ ตัวแรกเลยก็จะต้องเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต งานระหว่างผลิตก็ต้องเป็นชั่วโมงมาตรฐานคูณด้วยอัตรามาตรฐานนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่า ชั่วโมงมาตรฐานก็คือ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ คูณด้วยอัตรามาตรฐานก็คือ เจ็ด บาท เราก็เอา สองหมื่นสองพันห้าร้อย คูณ เจ็ด นะครับ จะได้กับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อไปนะครับ เราก็ล้างค่าแรงออกไปนะครับ ก็คือการเครดิตด้วย ค่าแรง ค่าแรงนั้นเราเคยมีค่าแรงที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้บอกมานะว่าค่าแรงที่เกิดขึ้นจริงเท่าไหร่ แต่เราต้องคำนวณเองนะครับ เราทราบว่าชั่วโมงที่เกิดขึ้นจริงนั้นคือ สองหมื่นหนึ่งพัน ชั่วโมง และอัตราค่าแรงต่อชั่วโมงจริงก็คือ หกจุดแปด งั้นคูณกันก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อย ต่อไปนะครับ ผลต่างก็ต้องเอามาลงบันทึกบัญชีด้วยนะครับ ผลต่างนั้นน่าพอใจ ทั้งสองผลต่างเลยนะครับ เมื่อมันน่าพอใจก็ต้องลงทางด้านเครดิต ตัวแรกนะครับ ผลต่างอัตรา ผลต่าง อัตราค่าแรง สี่พันสองร้อย และผลต่างประสิทธิภาพนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการลงบันทึกบัญชี